โอเคก็จากคำถามที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับสำหรับวิธีการลบไลน์กลุ่มเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการลบไลน์กลุ่มกันนะครับ โอเคก็สำหรับวิธีการลบไลน์กลุ่มนะครับไม่ได้ยากเลยให้กดตามนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ไลน์นะครับกดไลน์เลย จากนั้นนะครับกดไปที่หน้าหลักนะครับตรงนี้เลย และเข้าไปที่กลุ่มนะครับกลุ่มตรงนี้เลย จากนั้นเลือกหากลุ่มนะครับที่เราต้องการจะลบกลุ่มนะครับ โอเคเมื่อกดไปที่กลุ่มแล้วนะครับให้เรากดไปที่การตั้งค่านะครับมุมขวาบนตรงนี้เลย จากนั้นนะครับกดไปที่รายชื่อสมาชิกการเชิญนะครับตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เรากดแก้ไขนะครับ และเตะทุกคนนะครับออกจากกลุ่มให้หมดนะครับกดเตะเลยโดยการกดที่ลบตรงนี้นะครับ กดตกลง ลบและกดตกลง โอเคตอนนี้นะครับเราเตะทุกคนออกจากกลุ่มไปแล้วนะครับต่อไปให้เราเตะตัวเองออกจากกลุ่มนะครับก็ถ้าเกิดนะครับกลุ่มไลน์ไม่มีสมาชิกกลุ่มไลน์ก็จะถูกลบไปโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับวิธีการเตะตัวเองออกนะครับให้เรากด back กลับเลย และเข้าไปที่การตั้งค่าอื่นๆในลักษณะนี้นะครับ เมื่อกี้เรากดรายชื่อสมาชิกและการเชิญตรงนี้นะครับ ให้เรากดเลื่อนลงมาจนสุดเลย และกดไปที่ออกจากกลุ่มนะครับตรงนี้เลย จากนั้นกดตกลง ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการลบกลุ่มนะครับง่ายๆแค่นี้เลยก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับคำถามที่เพื่อนๆส่งเข้ามานะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ